อยู่ อู้ดิ้นแรงด้วย
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad.
Yeah.
Baby, I'm bad.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shop.
สวัสดีครับ สวัสดี นานาที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาตกปลากันที่บุงนางแพงอยู่แล้วนะฮะ ก็ มาลองดูครับไม่ได้มานาน ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า ที่แน่ๆคือแหนตื้นมากเลยฮะ <laughs> ใช้ปลั๊กดำลึกไม่ได้แน่นอน ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ เป็นยังไงต่อไปมาลุ้นกันครับ
มีให้ผู้สาวข้าหออีก
หมายแรก
ติดแล้วหนึ่ง
เนี่ย ดันลึกไม่ไหว ไม่รอด
ไม่รอดหรอกครับลิ้นลึกไหมนิดเดียวยังไม่รอดอีกนะ
เออ
โอ้ยหนอ ตีซิงแล้วกันสองงั้นตัวนี้แหละ
สถานลมดีแท้
ไม้นี้ลมทีไรต่อหวาดเสียวทุกที เดี๋ยวก็วิธีล้างลอกแบบรุ่นใหม่ซะหรอก จมน้ำ ยืนนะครับ
ยืนเลย
ตอนนั่งไม่ถนัดเพราะ8 ปอนด์อยู่หรือไม่ อยู่หมดแหละ
สบายสบาย
นะพี่ตรง
ถ้าไม่เจอไซส์ใหญ่
ใหญ่ก็ไม่กลัวต่อ ไปซื้อเหยื่อโละที่ไรไม่ทันเขาซักที เราชอบซื้อแบบเป็นกองเลยนะครับ ถ้าซื้อแต่ที ไม่ค่อยซื้อแบบเรียงตัว มือสองแต่ซื้อเป็นกอง
เลือกเอาเลย
เลือกเอาเลยทีละ20-30ตัว อะไรขึ้นวะ ยินเสียงปลา น้ำไปติดตรงไหน
อุ้ย
น้ำไปติดตรงไหน
อุ้ย ไม่โดน อยู่ตรงหน้าเลย ตัวใหญ่ด้วยนะ
ช่วงใต้น้ำต่อผิวน้ำแล้วกัน
ไม่ได้ตายนะก็ผิวคุณกัน ตัวอย่างนะใช่ไหม
ตัวอย่างแล้วนะ โอ้ย น่าลอกผิดเลย
ไม่อยู่
เราต้องขโมย
ตึกเลย
เราต้องขโมย
อยู่ เอ้าหลุด โอ้อะไรวะ
อะไรเนี่ย
เอ้าได้อยู่
ไหนล่ะตัว
ตัวเล็ก
เอ้าเหรอ
<laughs> ตัวเล็ก ตัวเล็กจัด ตัวนี้บอกที่มันกัดเมื่อกี้นี่
ไม่แปลกใจใช่ไหมพี่ตรง
ทำไมถึงไม่อยู่ นะประเดิมถุงประเดิมถุง เดี๋ยวค่อยปล่อย
ของต่อ ลัทธิซาตานเด้
อยู่ เอ้ย กัดสองตัวแล้ว
ลงก็เอาคันมาให้ตีแหน เอา UL มาให้แหน
โอ้ยแต่ไซส์จิ๋วแท้
มี UL แลกกับคันสปินเนี่ย ตัดหญ้า ต้องใหญ่กับฝ่ามือนะถึงเอา
<laughs> โชคดี ตีไก่โคตรๆ หายเลย อยู่ อุ้ย
ได้ไหมพี่ เป็นไงพี่ช่วงนี้อาการแถวนั้น
โอ้โห ใสสวยครับ
คนหมานก็นะพี่
ปล่อยนะครับ บุ๋ม
ได้ครับผมครับ ขโมยเรื่องพี่ต้องตีครับ
ดีเลย ท่านจะหักไหม
ไม่หา เวทเท่าของพี่นะ เอ้ยของต่อ38
เนอะใหญ่กว่า ดีเถอะ
เจ๊ไม่หักหรอก ห่วงแต่ซ้ายนี่แหละ
สายก็ได้ ชิวๆ เมื่อกี้มันกัดตอน อุ้ย อยู่แล้ว อุ้ย
สรุปอยู่ไม่อยู่
อยู่
<laughs> สรุปอยู่ไม่อยู่
โอ้ตัวนี้ ใช้สวยอยู่นะ
เท่านี้ทุกตัวก็ว่าอยู่นะครับ
เมื่อกี้ก็ปล่อยเท่านี้
ปล่อยมันต่อเลยใช่ไหมเท่านี้เนี่ย
เอาดีกว่าเว้ย มันหลายตัว หลายตัวก็อิ่มอยู่นะ ไซส์สวยอยู่นะครับ
พี่บอกไม่อยู่ไม่รู้จะไปทำก้อยกินไหนไอ้ ถ้าสูบน้ำไหลมันจะว่ายเร็วอยู่
เบาๆช้าๆไม่กัด ถ้าช้านี่ไม่กัด มันไม่ได้ขึ้นอยู่ตรงนั้น โอ้ ได้ปลาแฮะ
เค็ม
อุ้ย ไซส์ใหญ่ด้วยนะ ปากมันคมมากเลยนะเนี่ย
เหม็นมือ
โอ้ย
สังเวยเป็นหนึ่งดอก
ปล่อยนะครับ เสียงอะไรจุ่ม ปลาอยู่ฝั่งบ่
มันถึงไม่แบกคันเกินเนาะพี่
นั้นก็ไว้ใช้ตีคัน ไอ้28
โอ้ยอ่อนเกิน28
ตีได้
ได้อยู่แต่มันหน่วงคันไงพี่
มันก็จะตีแรงไง หวาดออกข้างๆเอา โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยมีแต่แหนนี่หว่าครับ
โอ้ย โอ้ย แหม ตื่นมากเลย คันเอาไว้นั่นแหละ
โอ้ยตัวนั้น4-10เอามาเล่นกระสูบ กระพง พอได้มันอยู่ได้กระสูบกระพงนั่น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 
อุ้ย แม่
นั่นแน่
ไม่อยู่
เอาใหม่เอาใหม่พี่ตีก่อน
ตัวเล็ก นั่นนั่นไม่ละ
เคาะเบาๆพี่
อุ้ยอยู่ จริงๆด้วยตัวเล็ก
คันนี้มันไม่ค่อยดีดเหยื่อมันต้องเค้นแรงตัวเองนะพี่ คันที่สอง
สวยๆตัวเล็กจัด
แต่มันมาเข้าฝั่งนะพี่เนาะ
ปล่อยนะครับ หลุม ไซส์นี้เหรอ <laughs> มีเล็กกว่านี้ไหม
เคาะมาไม่รู้ได้ว่ามันติดพี่
<laughs> โอ้กินลึกด้วย ก็ไม่พันกันดิ เอานั้นลง
สมอ ได้
เล่นอยู่แถวนี้แหละ นอนยางแล้ววะ อยู่ อู้ยดิ้นแรงด้วย
เบาเบา
อู้ใหญ่ ไม่มา มันลากไม่มา
บอกผมว่า
อุ้ย
อู้
อุ้ย
ไม่มีที่ตักนะจ๊ะ
อุ้ย
ไม่มีที่ตักนะจ๊ะ gripper
อุ้ย
เอวตัวเองนะจ๊ะ
อุ้ย อุ้ย มันไม่มา
เบานะจ๊ะ
โอ้ย โอ้ย
ติดหนาไหมพี่
นะ
ติดเยอะไหม
ไม่เยอะ
นิ่งๆนิ่งๆอย่าหมุน
สุดยอดไซส์ใหญ่
ต่อให้มาด้วย
นี่เราตามหา น้ำกระจายเลย เท่ากับอีกหัวเลยนะเนี่ย
สวย
ไซส์สวยครับ เอาทุ่นลงยัง
ยังครับเมื่อกี้พี่ติดปลาอยู่ต่อก็เลยยังไม่เอาลง
เอาลงเลยเอาลงเลย
ได้ครับ
มันมีตัวเดียวไหม
รอเลื่อนอภินิหาร
<laughs> ใช้งานได้ทุกอย่าง ครับผม ก็เราก็ได้ปลาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ